สวัสดีครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกับแอดช่วงเย็นๆครับผม นะครับ <coughs> เย็นวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มื้ออื่นวันที่ สิบหก ครับ เลขออกแล้วครับเหลือเวลาอีกหนึ่งคืนครับผมท่านใดยังบ่ท่านได้ฝันครับ คืนนี้ห้ามพลาดครับต้องฝันได้แล้วครับผม นะครับ แต่ว่าแนวทางตัวเลข ทุกๆสำนักที่ตามอยู่นะครับแอดกะลงให้ครบ ครบ คิดว่าครบหมดทุกสำนักแล้วครับ นะครับสำนักที่ให้เข้างวดที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ไข่ นะครับแตกบนแตกล่าง นะครับ แอดก็ลงให้แล้วพี่สาวปริศนาก็ลงไปแล้วนะครับตัวน่งตัวเน้นลงไปแล้วอาจารย์ไข่ก็มีตัวเน้นให้แล้วครับผม นะครับมื้อนี้ ลงหลายคลิปจักน้อยครับ น่าจะประมาณ ห้าหกน่าจะหกคลิปได้อยู่ครับมื้อนี้เนาะเป็นเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับเร่งตามโค้งสุดท้ายครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับผม อาจารย์เล่สั่งลุยนะครับอาจารย์เล่สั่งลุยหลังจากที่เข้าเจ็ดงวดติด นะครับล่าสุดงวดที่ผ่านมาหลุดครับนะครับแต่ว่า ไม่ได้ทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่ เลขคำนวณมีเขาไม่หลุดครับ เจ็ดงวดติดเป็นตัวการันตีความแม่นอาจารย์เลสั่งลุยครับ <coughs> กะ แอดลงชุดตัวเลขของอาจารย์เล่ไปแล้วครับมือนี่ครับผมจะมาให้ตัวเน้นครับหลังจากที่ติดตาม ล่อค่อยเนาะ บอว่าบอว่าแต่แอดครับแอดล่อค่อยที่จะได้ตัวเน้นของอาจารย์เล่ครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็โอ้ส่ง ขอความเขามาคอมเมนต์เขามาว่าแอดมือใดจะได้ลงตัวเน้นของอาจารย์เล่ว่าสั่นครับล่าสุดกะเพิ่งได้มาเพิ่งจะได้มาครับ งวดนี้ ต้องยอมรับครับว่าค่อนข้างที่จะ ช้ากว่าทุกๆงวดสำหรับตัวเน้นเนื่องจากว่าอาจารย์เล่เพิ่นกะติดภารกิจเนาะครับเนาะติดกิจนิมนต์แล้วก็หลายๆอย่างแหละครับ นะครับ สำหรับตัวเน้นของอาจารย์เล่สั่งลุยอาจารย์เล่สั่งลุยเน้นให้หกหางคือเก่าครับ มาเบิ่งกันครับ ลองเบิ่งว่าจะถูกอกถูกใจ ของหลายๆท่านหรือเปล่านะครับ สูตรของอาจารย์เล่สั่งลุยนะครับเป็นสูตรบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับครับผมนะครับแต่ถึงจะบอกว่าบ่ต้องกลับ แต่ว่าในเจ็ดงวดที่เข้าติดต่อกันนั้น นะครับสองงวดแรกนั้นเข้าตัวกลับครับ นะครับแล้วก็หางวดต่อมาครับ เข้าตัวตรงครับผม นะครับงวดที่ผ่านมาเข่าตัวตรงครับ <coughs> อ่าสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับ อาจารย์เล่เพิ่นให้ตัวเลขมา สิบสี่หางครับ นะครับ และเหมือนเดิมครับเน้นให้หกหางเหมือนเดิมครับผมนี่คือตัวเน้นของอาจารย์เล่สั่งลุยครับ เท่าที่ดูนะครับเนาะ มันเป็นอย่างคือบอเทียงหรอ เอาบอเทียงกับพ่อจะเห็นอยู่หรอกนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แปดสี่หกแปดและสองสี่ครับ นี่เป็นหกหางที่อาจารย์เล่เพิ่นเน้นให้ครับผม เน้นหกหางเหมือนเดิมครับ แล้วการเน้นที่หลักหนึ่งพร้อมครับผมสังเกตว่าหลักหนึ่งนี้มีอยู่สี่หางครับ เน้นหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับหลักหนึ่ง หนึ่งห้า เว้นไว้เฮ็ดหยังเนาะอาจารย์เหลง นะครับ <laughs> หลักหนึ่งไม่วงหนึ่งห้านะครับ ไม่วงหนึ่งห้านะครับ สังเกตเบิ่งครับผม ตัวเลขของอาจารย์เล่ มีตัวเดียวที่ตรงกับเลข อาจารย์ไข่ก็คือหนึ่งเจ็ดครับ ของอาจารย์เล่บ่มีหนึ่งเก้านะครับเนาะ และก็ไม่มีสามเจ็ด นะครับของอาจารย์เล่ครับ ของอาจารย์เล่อย่าลืมว่าแนวทางอาจารย์เล่ครับ เน้นบนตรงๆนะครับเน้นบนตรงๆนะครับกันตัวกลับครับ นะครับแต่ว่าบ่ไปล่างครับ ส่วนงวดใดที่มาล่างนั้น มันมักจะเข้าทั้งล่างทั้งบนครับ นะครับ เข้าล่างถือเป็นกำไร นะครับผลพลอยได้ครับผม เอาลองแคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปพิจารณาครับท่านใดมักตัวใดก็ลองจับไปเสี่ยงเบิ่งครับมือแรกมีเวลาอีกหนึ่งคืนครับเอาไปเสี่ยงความฝันเบิ่ง นะครับลองเอาไปเสี่ยงความฝันเบิ่ง อ่ะโอเคครับผม <coughs> ถ้าเท่าที่ดูครับ หลักหนึ่งเนาะอ่ะหลักหนึ่งนี่ แอดมัก ยกเว้นหนึ่งหกครับ ยกเว้นหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดชอบหมดทุกตัว นะครับ หนึ่งหกเนี่ยถามว่าชอบไหม คือตอนแรก ตอนแรกก็ชอบอยู่ครับแต่ว่าพ่อ มันมีกระแสค่อนข้างที่จะดังมากนะครับแอดก็เลยว่าตัดทิ้งดีกว่าอันนี้โดยส่วนตัวครับโดยส่วนตัว นะครับ แอดก็เลยบอลงทุน นะครับสำหรับตัวเลขหนึ่งหก นะครับ แต่ว่ามีเลขตัวหนึ่งครับห้าสอง ปูเฮงเป็นไหมากครับเม็ดเดียวเลย เท่าที่อาได้สนทนานะครับได้พูด ได้สัมภาษณ์ปูเฮงครับ ปู ค่อนข้างบ่แม่นค่อนข้างละครับปูมั่นใจมากเลยงวดนี้ห้าสองครับ ไม่มาบนก็มาล่างวะสั่น แล้วก็มาตรงๆด้วยไม่ต้องกลับวะสั่น นะครับงวดก่อนนั่นปูให้ ล่างอย่างเดียวศูนย์แปดเม็ดเดียวคือศูนย์แปดอย่าลืมขึ้นแต้ม ที่ปูบอกทิ้งท้ายไว้ครับ แอดก็ไปขึ้นหนึ่งแปดเลยเตะใส่เลขที่เจ้าของมักครับ <laughs> ที่จริงชอบเลขหนึ่งแปดนะครับ นะครับแต่ว่า เลขปูพุ่มกับปูตะปะขาวไหมานี่บ่มีหนึ่งแปดครับ หรือว่าจะมาหนึ่งเจ็ดอีหลี นะครับ เลขหนึ่งเจ็ดนี่จังไดกะพลาดบ่ได้ครับแอดก็ทำการลงทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ลอตเตอรี่นี้ ทึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หยิบครับ ครับ เอานี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของ <coughs> อาจารย์เล่สั่งลุยนะครับเนาะ อ่าลุงตาทิพย์ มือนี้แอดลงไปแล้ว ครับ ลุงตาทิพย์นี่ งวดนี้มา มาแปลกครับ ตัวเลขเม็ดเดียวครับลุงหาสิบหาสิบ ระหว่างหนึ่งกับสามนะครับ เม็ดเดียวบนของเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นวงให้เลขหนึ่ง นะครับสำหรับลุงตาทิพย์ แต่ว่า สามกับแห้งพอๆกัน จากที่เพิ่น นั่งเห็นครับสามกับมาแห้งพอๆกัน นะครับ แต่เลขสองตัวเพิ่นให้มาเจ็ดสามเนี่ยมาเข้ากับเลขปูตาปะขาวอยู่คือกัน นะครับเจ็ดสาม แล้วงวดนี้ครับ มีความฝันเมื่อคืนนี้ตีสี่ นะครับ ปูที่มานิมิตให้เพิ่นเห็นตัวเลขนั่นแหละครับ เพิ่นมาครับ มา ลุงตาที่เพิ่นเว้าสู่ฟัง แปลกมากบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ นะครับ อ่าบ่แม่นบ่เคยฝันเห็นบ่เคยเห็นเป็น ลักษณะมาแบบนี้อ่าบ่เคยเห็นเป็นลักษณะมาแบบนี้ เขียวมากครับ เขียว เขียวมรกตว่าซั่นเป็นคนผิวพรรณเขียวมรกตมา แล้วมาบอกว่า เลขนะสามศูนย์สองที่เพิ่นนิมิตที่เพิ่นเห็นน่ะที่มาขึ้นในตาเพิ่นนะครับที่เพิ่นนั่งเพ่งเห็นน่ะ เพิ่นบอกให้ถอดสามออก นะครับปู่บอกให้ถอดสามออกแล้วให้เอาหกเสียบแทนเป็นหกศูนย์สองว่าซั่น นะครับเอาหกเสียบแทนเป็นหกศูนย์สองกะบ่ฮู้จังไดคือกันครับเพราะว่า มาหลายทางเหลือเกินนะครับ มาหลายทางเหลือเกินกะลองเลือกเบิ่งครับนะครับเฮากะเลือกตามสำนักที่ แม่นๆเข้าดีๆนะครับส่วนแนวทางของลุงตาทิพย์นะครับหลักๆเพิ่นก็จะเข้าเลข วิ่งนะครับ เลขวิ่งเม็ดเดียวบนนั่นแหละครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้สองคือหนึ่งกับสาม นะครับของลุงตาทิพย์ ครับ เดี๋ยวของพ่อหอยแอดกะไปมาแล้วครับไปหาพ่อหอยมาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปต่อจาก คลิปนี้แหละครับ พ่อหอยฝันแล้วก็ฟันพร้อมครับ ฝันแล้วก็ฟัน งวดนี้ มั่นใจคือกันพ่อหอยก็ได้นะครับนอกจากนั้น ปูสถานถ้ำครับ สถานถ้ำที่พ่อหอยอยู่นั่นแหละ งวดนี้มีเลขนิมิต มาฝาก นะครับ เอา อ๋อปู่บอกว่าอย่าเอิ่นว่านิมิตเถาะว่าซั่น มันเกินมากกว่านิมิตว่าซั่น ช่วงที่เพิ่นสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จนั่งทำสมาธิครับ มีเสียงมาเลยครับ บอกเพิ่น สามโต นะครับเสียงมานะครับเกินกว่านิมิต นะครับ เอาเดี๋ยวจังไดก็รอติดตามคลิปต่อไปครับผม นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับเนาะกะหาเว้าให้มันครบเวลาครับผม <laughs> จังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่รับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผมอ่าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนำเด้อครับผม นะครับ ซอยสนับสนุน ช่องคนมีโชค นะครับ ก็อยู่น้ำกันมาตาโดนแล้วนะครับกะ สู่น้ำกันต่อไปครับผมนะครับงวดวันหนึ่งแอดบ่ได้ครับงวดนี้คิดว่า น่าจะได้อยู่ครับผมแต่ว่าจะได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเดี๋ยวพรุ่งอื่นสี่โมงแลงหูแน่ๆครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม